โจ๊กหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปกปลายสู่ทุกคนพอเดียวครับมื้อนี้ครับโจ๊กหวานเจี๊ยบครับมา มื้อนี้ซุปบักเขือใส่บนปลาทูเด้อ ผักแก้มมีบักแข้ง สะระแหน่ ผักกะแยงงามคัก ผักแพรว บักเขือบักแตง บ่หลายอย่างพี่น้องเมี่ยน กินบ่คักกอกแกงเสียวะ ลองผักกระแยงก่อนนะบ่เคยกินสดจักเทื่อ เคยกินแต่ใส่ต้มปลามัน เป็นจังได๋วะ ส่วนสดเนาะ หอมหินๆดีเลยพี่น้องเขาท่าเขาท่า หาปลามาต้มใส่ เข้ามาเงี้ยคือบักเขือ สะระแหน่ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง คือบักเขือคืออยาก เอาผักกระแยงอีกมั้งก่อนนะคือหอมดีเด้อบ่เคยกินสดจักเทื่อ มากินสดมันแซ่บปานนี้เด้อ หอมหินหินออกดังนะ ผักแพรวก็งามงามได้มา <coughs> ร้านค้าชุมชนหมู่บ้านยามเช้าเขามาขาย กำละ5 บาทถือครับ ใส่ต้มกบขึ้นแซ่บนะพี่น้องผักกระแยงต้มกบ หอม สดเอา <coughs> ฟ้าวๆ มันสิสวยโรงเรียนพี่น้อง บ่เคยกิน กินแล้วหยามด้วยบัดนี้ คำเนาะ ฟ้าว ฟ้าว มื้อนี้ฟ้าว มีธุระ คำหนึ่ง เดี๋ยวก็มาเมี้ยนต่อ ฟ้าวไปธุระพี่น้องมื้อนี้เนาะ ฮองท้องซะก่อน หาตัวธุระสิแล้ว มันสิสวยโพด ย้านหิว จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ